สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลา วิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไปนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็จะมีบริการตรวจดวงชะตานะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับนะมีค่าครูเบาๆครับ ก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ครับ สอบถามเข้ามาได้ที่ Line at star เจ็ดแปด นะครับ star เจ็ดแปด นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ชี้แจงรายละเอียดไปว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ นี่เป็นดวงครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ดูกันแต่ดาวใหญ่ๆนะครับ อย่างดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับ ดาวราหูนะครับ ก็แถมด้วยดาวอังคารอีกดวงหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็ดูจังหวะของดาวนะฮะหลักๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ที่สำคัญสำคัญนะฮะของที่น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านโดยตรงนะฮะเพราะเกี่ยวกับเรื่องลาภผลนะการเงิน นั่นก็คือดาวพฤหัสครับ ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะจะ ในช่วงต้นปีเนี่ยนะประมาณสามเดือนแรกเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ ภพวินาศก่อนนะครับดาวพฤหัสจะอยู่ที่ภพวินาศก่อนอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับที่สิบเก้ามีนาคมนะครับ หลังจากยี่สิบเก้ามีนาคมก็จะจรเข้าไปอยู่ที่ภพตนุก็คือตัวของท่านเองนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ตัวของทัพการพูดง่ายเงินทองลาภผลทับตัวท่านเอาเนี่ยฮะพูดกันอย่างนี้ดีกว่าเอากันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเงินทองลาภผลทับตัวท่านอยู่เนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีหกสิบสี่ไปจนถึงแปดเมษายนปีหกสิบห้า นานพอไหมครับ <laughs> นานพอไหมครับนะผมว่านานพอนะฮะจะจะทำอะไรก็เรียกได้ว่าโอ้ คิดอ่านกันได้เลยทีเดียวนะครับแต่โดยธรรมชาติของ เอ่อชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยกระดุมพระเป็นลาภะอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่า แล้วก็เป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ด้วยเป็นดาวดาวพฤหัสด้วยดังนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสหรือจังหวะนี้คงจะได้อะไร ใหญ่ๆดีๆ และก็มากๆทีเดียวนะฮะ ใหญ่ดีมากอืมโอเคผมว่าเขาฟังเข้าท่าดีนะฮะฟังเข้าท่าดี จริงอยู่ครับถึงแม้ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นะครับ จะจรมานะฮะอยู่ในภพวินาศนะฮะ เป็นเวลา นานทีเดียวคือตั้งแต่หลังห้าธันวาคมปีหกสิบสามเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยจะมาอยู่ในภพวินาศของท่าน ไปจนถึงหนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีเสียด้วยนะครับ ก็ยอมรับว่าคงจะมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องปุบปับเรื่องด่วน เรื่องกระทันหันแต่ภพวินาศก็ไม่ใช่ว่าดี หรือเสีย ดีมันไม่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะจะเสียหมดนะครับหมายถึงมันมันมีดีครึ่งเสียครึ่งนะครับบางอย่างที่มันเป็นเรื่องปุบปับฉับไวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีเขามีเหมือนกันแน่นอนครับมันก็อาจจะมีเรื่องเสียบ้างอะไรบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะก็ตามแล้วแต่จังหวะของเอ่อพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับว่าจะมี อุปสรรคมีอะไรต่างๆมากไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้น ทักษะไวทักษะจรเป็นอย่างไรนะฮะมีดาวไหนที่ตกกาลกินีบ้างนะฮะ ถ้าเกิดตกกาลกินีตัวหนักๆอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ต้องยอมรับตามสภาพนะครับเพราะว่าอย่าง ทักษะจรเนี่ย ถ้าดาวหลักๆตกกาลกินีเนี่ยก็ตกไปปีนึงเลยต้องรอวันเกิดอีกรอบนึงนะฮะถึงจะเปลี่ยนนะฮะถึงจะเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยก็ แล้วแต่จังหวะแต่ละคนครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องบุญกรรมทำกันมานะครับเราก็ไม่อยากจะ ให้มันลำบากหรอกครับทุกคนไม่มีไม่ไม่มีใครชอบความลำบากเลยนะฮะแต่ก็จะต้องเผชิญกันไปนะครับ ดาวราหูเองตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ภพพันธุอยู่จะสังเกตไหมครับว่าตัวท่านเองเนี่ยตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับการที่จะต้องไปช่วยดูช่วยแลคนในครอบครัว นะฮะต้องไปนู่นต้องไปนี่ต้องไปนั่นไปเยอะมากๆนะฮะ ก็อย่างว่าแหละครับราหูเป็นเหมือนลมใหญ่นะครับ ลมเข้ามาพัดในบ้านนะตัวเราก็ ปลิวไปเรื่อยนะฮะปลิวไปตรงนู้นบ้างปลิวไปตรงนี้บ้างแต่ผมว่าไปดีกว่าอยู่นะครับบางทีอยู่แล้วจะป่วยเอานะฮะบางคนก็จะมี มีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น โอ้มองไปเห็น ดาวมฤตยูก็ยังอยู่ในภพสัจชะจริงๆเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วฮะกว่าจะย้ายออกจากจุดที่พ้นภพสัจชะเนี่ยก็ต้อง ประมาณกรกฎาคมปีหกห้านะฮะ ตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยก็คุณก็จะสังเกตตัวเองได้เลยนะครับว่าคุณจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะฮะเพราะเพื่อนฝูงสังคมรอบข้างนะฮะ มีเรื่องใส่ความใส่ใครอะไรต่างๆบ้างนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดบางคนเนี่ยมีดาวมฤตยูเดิมเนี่ยอยู่ที่ภพสุภาแล้วด้วยแล้วก็โอ้โหบางครั้งเนี่ยนะครับเขาไม่ได้แค่ทำให้เดือดร้อนรำคาญนะฮะมันเป็นเรื่องคดีความกันเลยทีเดียว มันเป็นคดีความกันเลยทีเดียวเพราะการถูกใส่ร้ายใส่ใครในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องรุนแรงเพราะว่ามัน เดิมเลยแล้วมฤตยูเราอยู่สุภาเนี่ยมันคือความสุขความเจริญของเรานะฮะแล้วยิ่งมันมันดาวมฤตยูมาเล็งกันเนี่ยมันจะลำบากสำหรับบางท่านนะฮะก็จะเจอเรื่องราวตรงนี้นะฮะจะเจอเรื่องราวตรงนี้ ก็กว่าจะพ้นก็ต้องนู่นนะฮะกรกฎาคมหกห้าไปแต่ที่พอพ้นไปแล้วเนี่ย ก็ไปเข้า มฤตยูก็จะไปเข้าอยู่ในภพพันธุนะฮะอืมผมก็กลัวว่าจะต้องย้ายบ้านกันอีกครับย้ายที่อยู่กันอีกแล้วนะฮะคือเวลามฤตยูไปอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยเขาอยู่นานนะฮะในแต่ละภพเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ถึงประมาณเจ็ดปีเจ็ดปีเนี่ยการส่งผลเนี่ยโอ้โห ส่งผลนาน นะฮะแล้วผลที่เกิดของเขาเนี่ย มันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นไปในเรื่องทาง เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นผลลบนะเป็นผลลบ จริงๆแล้วชีวิตของเราเราก็อยู่กับไอ้ผลลบผลบวกของดาวต่างๆที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็ บอกเล่ากันไว้นี่ก็ไม่ต้องไปตกตกตกใจกลัวอะไรกันมากแล้วครับบางทีมันก็อย่างน้อยที่สุดเราก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่มันจบ เมื่อไหร่มันเลิกนะฮะ ก็ในระหว่างนั้นเราก็ต้องคิดอ่านแก้ไขกันไปนะฮะคิดอ่านแก้ไขกันไป ก็มาดูดาวอังคารกันอีกหน่อยครับก็ดาวอังคารนะฮะดาวอังคารเจ้าเรือนภพสาชกรรมะนะฮะ ก็เลี่ยงไม่ได้ครับคุณจะต้องมีความเกี่ยวข้องอยู่กับ กลุ่มคนที่เป็นดาวอังคารอยู่นะฮะเสมอนะฮะ ที่เขาเขาจะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับงานของคุณ อยู่ในสังคมรอบข้างของคุณนะฮะดังนั้นมันหลีกกันไม่ออกหรอกครับหลีกกันไม่ออกจริงๆนะฮะ ก็เขาจังหวะนี้ดาวอังคารจะจรเข้าภพสาชะนะฮะ ได้เป็นเกษตราธิบดีนะฮะก็ผมว่าก็คงจะพอนำเรื่องดีๆมาให้บ้างก็จะอยู่ในภพสาชะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยประมาณราวๆสักเกือบสองเดือนเห็นจะได้ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมไปถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกสิบสี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารก็จะจรเข้าภพพันธุนะฮะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะฮะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะฮะในตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยบังเอิญว่ามีดาวราหูอยู่ก่อนแล้วคู่นี้เขาก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมว่า ไอ้ดีก็ส่วนดีร้ายก็ส่วนร้ายนะฮะ ก็ตรงไหนที่เป็นข้อดีที่เราจะได้เราก็คงจะได้แหละครับเพราะแหม จรมาเป็นราชาโชคนะครับราชาโชคโฉลกเฉลานะฮะผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นส่วนดีเราก็คงจะพอได้รับไปบ้างนะครับมันก็อาจจะมีส่วนไม่ดีที่เข้ามาขัดขัดกันไปบ้างอาจจะทำให้ได้ดีไม่เต็มที่แต่ยังไงก็เชื่อว่าคงพอได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นอังคารก็จะจรเข้าภพปุตตะแล้วก็ภพอริไปตามลำดับก็จะจบช่วงครึ่งปีแรกนะฮะที่จุดนี้นะครับ ครับโดยรวมแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับผมว่าแน่นอนครับมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องทำมากมายนะครับต้องเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่มากแล้วก็จะมีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องกระทันหันเรื่องด่วนนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตแต่ ถ้ามันไม่ ติดขัดเรื่องเงินนะครับเพราะใน หลังจากช่วงเอ่อ หลังจากเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยนะฮะ กระดุมผ้าลาผ้าฮะการเงินและลาภผลทับตัวเราอยู่ผมก็เชื่อว่า อะไรที่มันแก้ได้ด้วยเงินนะก็คงจะพอจะทุเลาเบาบางกันไปได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับ